ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานผ้าเออเป็นงานทอผ้าพื้นเรียบนะคะ เป็นงานไหมเปลือกค่ะพี่ๆค่ะ ไว้สำหรับตัดเสื้อหรือเอาไปตัดเป็นชุดเดรฟก็ได้ค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเป็นผืนแรกสีแรกนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นงานทอมือนะคะ พี่ๆค่ะ ไหมเปลือกไหมเปลือกเอกลักษณ์ของไหมเปลือกคือ เขาจะมีปมปมขี้ไหมในตัวท้องผ้าอย่างนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเป็นสีแรกเลยค่ะ สีแรกค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสีนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ เป็นสีครีมนะคะ พี่ๆค่ะ สีที่สองค่ะพี่ๆค่ะ เป็นสีส้มค่ะพี่ๆค่ะ สีส้ม สีที่สามค่ะ ชมพูโอรสค่ะ สีที่สี่ค่ะกะปิค่ะพี่ๆค่ะ สีที่ห้าค่ะ เขียวค่ะพี่ๆค่ะ สีที่หกค่ะ แดงค่ะ สีที่เจ็ดค่ะ สีขาวค่ะพี่ๆค่ะ สีที่แปดค่ะ สีดำค่ะ สีที่เก้าเหลืองทองค่ะ แล้วก็มาเป็นสีที่สิบค่ะ สีชมพูกลีบบัวค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร แล้วก็หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ พี่ๆค่ะ เอ่อพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดสีแจ้งรับมาให้อ้วนได้เลยค่ะหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อ้วนจำหน่ายอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่สะดวกโอนค่ะ อ้วนมีบริการจัดเก็บปลายทางให้พี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ